ท่านผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดพิจิตรอยู่ที่เกิดเหตุครับ
ที่เอาไปคนหนึ่งผู้หญิงตัวใหญ่ๆ
นี่คืออุบัติเหตุนะครับรถไฟชนรถกระบะ4ประตูเสียชีวิต กี่รายเดี๋ยวกำลังรอที่เกิดเหตุนะครับ รถไฟสายเหนือนะครับ
พี่ไปหนึ่ง ไปสี่ก็เป็นเจ็ด
รวมเป็นเท่าไหร่แน่
7 คนครับ
มีผู้โดยสาร7คน
ครับผม
เสียชีวิตเท่าไหร่
เสียชีวิต3ศพครับ
ชายหรือหญิง
แดงประมาณ
นี่คือศพผู้เสียชีวิตนะครับ อุบัติเหตุรถไฟชนรถยนต์ครับเสียชีวิต บริเวณทางแยก
ครับ
กี่รายอ่ะ แล้วตอนนี้เจอกี่ราย ตอนนี้เจอ7
เอาแล้ว 7 คนหรือ8 7แน่นะ
ครับ สองคนแม่ลูกนี่สองนวลหลาน นวลหลานแล้วลูกเขยหลานเขยอีกคนนึงขับรถ แล้วพี่สาวอีกคนนึงเมียเขานี่คนนึง
ไปโรงพยาบาล
แล้วก็อานึกอีกคนนึง
กลับแล้วนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอเคมา
ใช่ใช่ใช่
อย่าลืมกดติดตามคลิปข่าวสารข่าวด่วนข่าวดังทุกทิศทั่วไทยสาระความบันเทิงอื่นๆจากทีมงานข่าวชัดประเด็นจริงได้ทาง Facebook YouTube TikTok Twitter และ Instagram และตอนนี้แฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวชัดประเด็นจริงได้แล้วค่ะ